การที่เราคอยรู้ทันจิตตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ ครูบาอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นนะท่านสอนนะ ได้จิตก็ได้ธรรมะไม่ได้จิตก็ไม่ได้ธรรมะนะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก ให้ถึงจิตถึงใจ การปฏิบัตินะถ้าไม่ถึงจิตถึงใจยังไม่ได้สาระแก่นสารอะไรหรอกนะ เพราะฉะนั้นทำกรรมฐานอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไปจิตหลงไปก็รู้จิตไปเพ่งก็รู้ต่อไปมันรู้ละเอียดยิบเลย จิตมีราคะก็รู้จิตมีโทสะก็รู้เนี่ย มีกิเลสอะไรเกิดขึ้นก็รู้นะศีลมันอัตโนมัติแล้ว แล้วอย่างเวลาจิตมันมีกิเลสขึ้นมาเนี่ยเรามีสติรู้กิเลสดับนะสมาธิมันมาเอง นะสมาธิอัตโนมัติมันจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะ นี่พอจิตมันมีสมาธิขึ้นมาแล้วเนี่ย นะ มันนอกจากสงบนะ มันยังมี แทรกด้วยความรู้สึกตัว นะเมื่อเราฝึกรู้สึกตัวมาไม่ได้ฝึกแค่สงบ